การแทรกวัตถุลงในภาพนิ่ง การแทรกรูปภาพ คลิกมายังหน้าแทรก คลิกที่รูปภาพ เลือกอุปกรณ์นี้ คลิกไปยังตำแหน่งที่เซฟรูปไว้ เลือกรูปภาพ สามารถปรับขนาด ปรับสี หรือสามารถปรับความโปร่งใส หรืออื่นๆได้ตามต้องการได้ที่รูปแบบรูปร่าง การแทรกรูปร่างอัตโนมัติ ให้คลิกมายังที่หน้าแรก เลือกที่เมนูรูปวาด เลือกรูปร่างที่ต้องการ สามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ที่รูปแบบรูปร่าง เช่น การเติมสี การใส่เอฟเฟกต์รูปร่าง หรือสไตล์รูปแบบรูปร่าง การแทรกแผนภูมิ ให้คลิกมาที่แทรก คลิกมายังเมนูภาพประกอบ เลือกแผนภูมิ และเลือกประเภทของแผนภูมิที่ต้องการ การแทรก Smart Art คลิกมายังที่หน้าแทรก คลิกที่ Smart Art เลือกรูปแบบ Smart Art ที่ต้องการ Microsoft PowerPoint 2021 เป็นโปรแกรมที่ใช้สร้างงานนำเสนอข้อมูลผ่านสไลด์ มีเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการออกแบบและปรับแต่งสไลด์ทั้งในด้านข้อความ ภาพ และภาพเคลื่อนไหว ผู้ใช้สามารถสร้างงานนำเสนอที่มีข้อมูลที่น่าสนใจและเข้าใจง่ายอย่างง่ายดาย